สวัสดีครับ เอฟ ซี ทวีบ่าววีครับ ย้อนว่าเจ้าของเกิดมาโดนเลยเฒ่า อยากจีบอยากเว้า หาวนำสาวส่ำน้อย เฒ่าจนหัวงอกยังมาถูกหลอกด้วยคำสำออย หลงมักเด็กน้อย เฝ้าคอยเอาใจเจ้า น้อย อยากได้หยัง ผู้เฒ่านี่ก็หา ให้ ซื้อทองให้ใส่ เหลื่อมเทิงแขนเทิงคอ มือถือรุ่นใหม่ เงินทองให้ใส่จนพอ ยังแอบควงหนุ่มรูปหล่อมานอนเคลียคลอคิดนอกใจเฮา ว่าซาน ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าววีด้วยนะครับ ว่าซาน